สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการซ่อนสไลด์นำเสนอนะครับ หมายถึงว่าถ้าหากว่าเรา นะครับยังไม่อยากจะให้สไลด์นี้เนี่ยปรากฏเวลาเราทำการนำเสนอหรือ present นะครับ เราสามารถที่จะซ่อนได้นะครับยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นคำถามใช่ไหมครับ แล้วเราเนี่ยยังไม่อยากให้ผู้ชมเห็นคำตอบนะครับ เราก็สามารถที่จะซ่อนได้โดยที่ไม่ต้องไปลบมันนะครับ จะได้ไม่ต้องทำใหม่ วิธีการให้เรามาคลิกครับที่สไลด์ที่ต้องการซ่อนนะครับ คลิกขวานะครับ เลือกซ่อนสไลด์นะครับ ปึ๊บ อาจจะเห็นสัญลักษณ์ขีดค่าที่หมายเลขสไลด์นะครับ อันนี้มี4หน้านะครับ แต่เมื่อเรากดซ่อนไปแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นำเสนอปุ๊บไปคุณว่าโลกยุคดิจิทัลเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งถ้าหากกดต่อไปเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะเป็นเฉลยเลยนะครับ แต่อันนี้เราก็จะข้ามไปในเนื้อหาถัดไปก่อนนะครับ จะยังไม่แสดงสไลด์ที่ซ่อนขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถซ่อนได้ในขณะที่นำเสนอนะครับ ก็จะไม่หลุดคำตอบออกมาครับ ถ้าหากอยากเลิกซ่อนครับ ก็กลับมาครับ คลิกที่หน้าสไลด์เดิมครับ คลิกขวาเลือกซ่อนสไลด์เช่นเคยครับ มันก็จะเปลี่ยนจากการซ่อนเป็นการเลือกซ่อนได้นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ครับกับสไลด์ที่เป็นแนวคำถาม แนวจุดประกายไอเดียนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ไม่ต้องมานั่งลบสไลด์ทำสไลด์ใหม่ในส่วนของคำตอบนะครับทำไว้เลยนะครับ แล้วก็กดซ่อนเอา แต่ก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับ รอบคอบนิดนึงว่าเราได้ซ่อนแล้วจริงๆใช่ไหมนะครับ มันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับไม่ว่ากันครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ